ใครดูก็มีแต่รอยยิ้ม ถูกใจเสียจริงครบครันกว่าใคร ครบเครื่องเรื่องเล่าเอ็มวีมาก
สวัสดีครับวันนี้อาหารเป็นยาอย่างไรไปพบกับอาจารย์โฉบเฉี่ยวและอาจารย์อีฟสวัสดีครับอาจารย์สองท่านนะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เรื่องของอาหารเป็นยาก็คือเราเอาอาหารนี่แหละที่เรากินอยู่นี่แหละมาเป็นยา และก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องอาหารเป็นยาผมขออนุญาตนะฮะตอบโจทย์อย่างคนที่ส่งเข้ามาใน LINE แอดนกเจ็ดสีที่ขึ้นหน้าจอนี้คำถามที่ถามมาผมก็ทยอยถามอาจารย์โฉบเฉี่ยวและอาจารย์อีฟนะฮะมีคำถามอย่างนี้ครับอาจารย์มีปัญหาระบบขับถ่ายมานานทานชาที่ทำจากใบมะขามแขก
อืม
มา 5-6 ปีแล้วก็ถ่ายได้ตลอดมา 2-3 ปีหลังเนี่ย
มันไม่ค่อยถ่ายแล้ว
ไปทานชาจากมะขามแขกเนี่ย
ไอตัวเนี้ยไม่
อืม
แล้วมันไม่ระบายแล้ว
ไม่ระบายแล้วปัจจุบันอายุ
ครับ
56 สนใจเรื่องสมุนไพรตื่นมาดูเกือบทุกคืนผมก็แนะนำไปตามที่อาจารย์บอกเลยทางแอดมินเขาบอกว่าแนะนำดื่มน้ำมะขามเปียกผสมเกลือนิดนึงวันละ1แก้วก่อนนอน
ครับ ครับ ครับ
เขาบอกว่าทำแล้วไม่ได้ผลค่ะ
ไม่ได้ผลครับ
นะครับที่ไม่ได้ผลเนี่ยมันเพราะอะไรครับอาจารย์
ที่ไม่ได้ผล เพราะว่าอันที่หนึ่งก็คือไอตัว ยาระบายที่เคยกินอยู่เนี่ยนะครับผมมันมีฤทธิ์ในการที่เรียกว่ากระตุ้นทำให้ลำไส้เหมือนกระตุ้นทำให้ลำไส้มันเกิดการบีบตัวนี้พอเรากินนานเข้านานเข้านานเข้าเนี่ยมันทำให้มันเหมือนดื้อยา
ลำไส้เหมือนเกิดการเคยชิน
เนาะ ลำไส้มันเหมือนเกิดการเคยชินจนแบบเขาเรียกกินเข้าไปเท่าไหร่ปุ๊บมันก็ไม่เกิดการเขาเรียกว่าเกิดการเคลื่อนตัวได้แล้วหรือเกิดการบีบตัวได้แล้ว
อืม อ่า
นะครับอันนี้เป็นเขาเรียกเป็นปัญหาของคนที่กินยากลุ่มพวกเนี่ยนานๆน
คนที่กิน ระบาย
กินยาระบายต่อเนื่องนานๆ
า นๆนานๆใช่ครับผมเราจะปรับหรือจะกระบวนการวิธีแก้ได้อย่างไรอันนี้ถ้าจะปรับแบบเชิงระยะยาวเนี่ยอันแรกที่ให้กินมะขามเปียกก็ถูกต้องแล้วอันที่หนึ่งอันที่สองเราต้องใช้กลุ่มพวกจุลินทรีย์หรืออันนี้ต้องมาสืบหรือมาซักประวัติต่อว่าเขาได้รับประทานอาหารเป็นอาหารเป็นกลุ่มอาหารประเภทอะไรได้บ้างประมาณนี้เนาะตอนนี้อยู่คือมีพฤติกรรมการรับประทานอาหารอย่างไรกินผักไหมกินหรือเป็นคนที่กินแต่เนื้อสัตว์นะถ้ากินผักอยู่แล้วนะครับแล้วกินพวกนี้ไม่ระบายหรือเป็นคนที่ต้องกินแต่ยาระบายเพราะเป็นคนที่กินแต่เนื้อสัตว์บ่อย
ใช่
ครับ
ๆเราก็จะต้องมาซักประวัติหรือสอบถามเพิ่มแนะนำก่อนเลยอันที่หนึ่งก็คือปรับไปใช้กลุ่มเขาเรียกว่าอาหารที่เพิ่มจุลินทรีย์
อืมเรื่องของการกิน
เช่น
นะครับอาจจะกินพวกกระเทียมเข้าไปเพิ่มโยเกิร์ตนะพวกกลุ่มของนมเปรี้ยวหรือเป็นกลุ่มพวกผักกิมจิอะไรพวกนี้ครับผมนะอันนี้คือเพื่อปรับจุลินทรีย์ในลำไส้เพราะเหตุจากการที่บางทีเรา ถ่ายอ่ะเวลาเรากินยาถ่ายที่มันเกิดการบีบลำไส้ให้ถ่ายออกหมดนะพวกนี้จุลินทรีย์ออกไปหมดจุลินทรีย์ดีจุลินทรีย์ไม่ดีออกไปหมดนะครับแล้วเราไม่ได้เติมจุลินทรีย์เหล่านี้เข้าไปในร่างกายเวลานานเข้านานเข้าจุลินทรีย์ที่ดีที่จะช่วยในการระบบขับถ่ายมันไม่มีก็จะเกิดผลเสียอย่างที่คุณโฉม
โฉม ค่ะ
คุณโฉม289637 เขาเป็นดีเจนะคือดีเจโฉม
นะครับ คุณโฉม เพราะฉะนั้นเราปรับมาเป็นลองเพิ่มจุลินทรีย์ในลำไส้ก่อนอันที่หนึ่งอาจจะไปทานพวกโยเกิร์ตเพิ่ม
นะ ครับ ครับ
นะครับอาจทานพวก ของกิมจิเพิ่มนะเพื่อเพิ่มจุลินทรีย์แล้วกลับมารับประทานพืชผักน้ำมะขามเปียกติดเอาไว้ยังคงใช้เหมือนเดิมดีแล้วครับผมตัวมะขามเปียกเพราะว่าเป็นตัวของอาหารของตัวจุลินทรีย์ที่ 2ต่อมาเป็นกลุ่มผักและผลไม้นะครับแนะนำเพิ่มก็คือกลุ่มกล้วยสุกนะครับกินกล้วยสุกเพิ่มนะหรืออาจจะเป็นพวกกลุ่มมะละกอ
ฮะ ฮะฮะฮะ ฮะ ฮะ อืม
อันนี้ก็คือเป็นอาหารที่มีไฟเบอร์แล้วก็เป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับในลำไส้
ครับ
นะครับปรับค่อยๆปรับเพราะว่าเนื่องจากรับประทานกลุ่มยาพวกนี้มานานไม่ได้มีการไม่ได้มีการหยุดพัก
ไม่ได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิทยาทานไปยังท่านผู้ชมหลายๆท่านที่ทานยาถ่ายมาเป็นเวลานานแล้วก็มันเริ่มไม่ถ่ายแล้วเนี่ยคุณต้องไปเติมจุลินทรีย์ให้ร่างกายเนาะเพราะว่าตอนนี้ลำไส้ของคุณอาจจะขาดเรื่องของจุลินทรีย์ที่ไปช่วยย่อยนะเพราะมันถ่ายไปหมด
จุลินทรีย์ไม่มีจุลินทรีย์แล้ว มันถ่ายออกหมด
นะฮะคราวนี้มาถึงอีกท่านนะขออีกท่านหนึ่งแล้วกันนะอาจารย์
ครับ
คุณอุไรเล็กต่อย639มีสูตรยาแก้ไอสำหรับคนเป็นโควิดไหมคะ
ครับ
ไอมากเลย ผมก็แนะนำว่า ทางแอดมินนะบอกว่าต้องตรวจดูว่าการไอแห้งมีเสมหะไหม
ครับผม
นะครับฟังจากเสียงปอดก็ได้มันมีเสียงคลืดคลาดไหมแล้วก็ถ้าบรรเทาอาการเองพื้นฐานเอาเม็ดมะนาวมาเคี้ยว
ใช้ เอาเม็ดมะนาวกินมะนาวแทรกเกลือ
แล้วก็เอาน้ำมะนาวมาใส่เกลือ
อันนี้คือเบื้องต้นได้
ทานจิบไป
ได้ครับผม
นะครับท่านผู้ชมฮะอันนี้มันเป็นพื้นฐานแต่วันนี้อาจารย์พอจะมีอะไรที่มันเอามารู้จักกับการแก้ไอแบบใช้สมุนไพรบ้างไหม
วันนี้ มีตำรับสมุนไพรอยู่ตำรับหนึ่งครับชื่อว่าอมฤควาที
อมฤควาทีไม่ใช่อมฤตะไลนะ อมฤควาทีนะอมฤควาทีนั้นเป็นตัวเขาเรียกว่าตำรับยาในโบราณ
เป็นตำรับยาแล้วเป็นตำรับยา
ต้องเล่าให้ท่านผู้ชมฟังก่อนนี้เราจะแนะนำให้รู้จักเฉยๆนะแต่เราไม่ได้บอกให้ท่านทำยากินเองนะ
ครับผม
อ่า
เราแนะนำให้ท่านรู้จักเฉยๆว่ายาแผนไทยเขาก็มีที่จะทำให้การไอแบบโควิดหรือว่าไอแห้งไอเสมหะใช้ได้ไหมฮะ
ครับได้ครับได้ครับ
ในตัวเดียวกันนะฮะ
นะ
เดี๋ยวเราไปฟังเพลงแล้วกลับมารู้จักกับอมฤควาทีวันนี้เรื่องของอาหารเป็นยาแต่ว่าจะแนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักเรื่องของยาก่อนยาแก้ไอในตำนานพูดง่ายๆตามคัมภีร์แพทย์แผนไทยชื่อว่าอมฤควาที
ควาที อมฤควาที
บางทีคนไม่เข้าใจคิดว่ายาแก้ไอของคนไทยนั้นมีแค่มะแว้งมะขามป้อมวันนี้เราจะรู้ลึกไปกว่านั้นแนะนำให้ท่านรู้จักนะไม่ได้บอกให้ท่านทำเองทานเองนะไม่ใช่นะมารู้จักกันดีกว่าครับว่ายาแก้ไอ มันมีอะไรกันบ้างครับตามสมัยนิยมเพราะคนเป็นโควิดกันลองโควิดกันก็ไอกันเยอะ
ยา อ๋อ ยาแก้ไอตัวนี้นะยาแก้ไออมฤควาทีตัวนี้นะจริงๆก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะ
เขามีเยอะอาจารย์
พอมีมันจะเขาจะทำเป็นผงประมาณนี้ครับพี่นก
มีค่ะเพราะว่ามัน มันเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
เขาจะเอา
อืม
เนี่ยพวกเนี้ยนะครับมาบดแล้วก็เป็นผง ประมาณนี้แล้วเราก็จะเอาผงอันเนี้ยไปละลายน้ำมะนาวแทรกเกลือแล้วเราก็ใช้จิบ แก้อาการแก้บรรเทาอาการไอแก้อาการไอ
ใช
มะแว้ง่ที่แท่งๆที่อาจารย์ทำให้ผมยัง
มะแว้งก็ยังมีครับผมอันนั้นก็จะเป็นอีกสูตรอีกหนึ่งตำรับวันนี้ลองสูตรตำรับนี้นะครับโดยตำรับยานี้นะครับจะมีที่ตัวหลักก็คือตัวนี้ครับผมชะเอม
ทานอยู่เลยนะ ชะเอมเทศ
ชะเอมเนี่ยในตำรับยานี้ก็คือมีมากกว่าเขาเรียกว่ามีเท่ากับกึ่งหนึ่งอ่ะคือครึ่งหนึ่งของแต่ละอัน
ครึ่งของสัดส่วนทั้งหมด
ใช่ครับผมถ้าเกิดสมมติในสัดส่วนตำรับทั้งหมดมี1 2 3 4มี4อันเนาะตัวนี้ก็จะต้องมีน้ำหนักมากกว่าตัวนี้
มีชะเอมและอันนี้ก็คือ
มีชะเอม มีเทียนขาว เทียนขาวหรือเม็ดยี่หร่านี่แหละเทียนขาวหรือเม็ดยี่หร่า นะครับอันนี้พอหาได้ นะเดี๋ยวจะมาสอนทำแบบง่ายๆเป็นยาน้ำต้มนะครับ
แล้วก็ต่อไป
ต่อไปคือมะขามป้อม
ไอ้มะขามป้อมนี่เราเคยเห็นลูกเขียวๆทำไมมันดำขนาดนี้
มันแห้งแล้วครับอันนี้มันแห้งครับผมพอเราตากแห้งเสร็จปุ๊บมันก็จะเหลือเท่านี้แหละครับเนี่ยข้างในเป็นเม็ดมันเนี่ยครับ เนี่ยเป็นเม็ดเขานะครับนี่มะขามป้อม
ตัวต่อไปก็คือ
นะครับตัวต่อไปเราเรียกว่าโกฐพุงปลาอันนี้น่าจะหาไม่ได้หายากแล้วต้องเป็นตามร้านขายยาไทยนะครับถึงจะสั่งซื้อได้พวกนี้นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นเรียกว่าสมอนะหรือลูกสมอพิเภก นะนี่คือตำรับยาแก้ไอแผนไทยนะครับ นะอยู่ในยาสามัญประจำบ้าน
อันนี้มีอยู่ทั่วไปใช่ไหมอาจารย์
มีขายอยู่ตามทั่วไปครับตอนท้องตลาดแต่ก็ต้องดูว่ามีตำรับนี้ป่ะเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่เห็นจะเป็นยาแก้ไอที่เป็นขวดและ
เป็นน้ำ
เป็นน้ำและเรียบร้อยและจิบและถูกต้องครับ
จิบจิบ หรือเป็นเม็ดอม
ตอนนี้ก็คือท้องตลาดจะเป็นแบบนี้หมด
ฮะแต่อันนี้คือตำรับโบราณ
ตำรับโบราณ
ชง
เขาตำรับโบราณไทยก็จะบดผง
กับน้ำมะนาว
ใช่ครับบดเป็นผงเขาก็จะบดเป็นผงพอได้เป็นผงมาเสร็จทำไว้ก่อนทำให้
ทำให้ดูก็ได้ทำให้ดูแต่ไม่ได้ให้ท่านผู้ชมไปทำเองนะ
ดูได้เนาะ ทำให้ดูได้เนาะนะเพราะบดผงเนี่ยนะเขาก็จะเอาผงยาเนี่ยนะครับ
วิธีการทำวิธีการรับประทานยาไทยดีกว่าเราเรียกวิธีการรับประทานยาไทยนะเขาก็เอาผง
สมมติเราได้อันนี้ก็คือไอ้ผงเนี่ยคือจากการที่เอาไอ้เนี่ยเอาเนี่ยไปบดแล้วก็มาผ่านตะแกรงเนาะแล้วเขาก็จะบดเป็นผงอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้ดึงเขาเรียกตักออกมาเนาะก็ประมาณสักประมาณช้อนชาครึ่งช้อนชาโดยประมาณให้ได้ผงยา
แล้วหลังจากนั้นจะทำไงต่อครับอาจารย์
หลังจากนั้นเขาก็จะบีบมะนาวลงไป บีบมะนาวลงไป แล้วก็ แทรกเกลือนิดหน่อยพอได้น้ำมะนาวแทรกเกลือเสร็จปุ๊บ
ก็จะข้นๆอย่างนี้เหรออาจารย์
มันก็จะข้นๆใช่ครับทีนี้เนี่ยถ้าเราจะใช้เป็นปุ่มกวาดอันนี้สามารถกวาดได้เลยเหมือนตอนที่เราทำกับเฟรม
กวาดยา
กวาดยา
แต่ถ้าเราไม่กวาด
แต่เราไม่กวาดเราก็จะอุ้ยเดี๋ยวเราใช้ดื่ม
ให้ดื่มแล้วก็เติมน้ำ
เราก็จะเติมน้ำลงไปหน่อยทำให้กลายเป็นอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นน้ำอย่างที่บอกนะครับ แล้วเราก็อันเนี้ย
กินได้เลยไหมอาจารย์
ไม่ได้กินหมดเลยนะอย่างที่ผมบอก
ทำเองกินเองก็ต้องบอกว่าอันนี้คือวิธีการกินยาอมฤควาทีให้ท่านผู้ชมรู้จักแต่ว่าเราไม่ให้ท่านผู้ชมทำแบบนี้
ไม่ได้ทำแบบนี้ครับผม
อันนี้มันคือยา มันคือตำรับยาละแต่ถ้าท่านไอแล้วอยากจะบรรเทาอาการตัวเอง
ยา เดี๋ยวเรา ทำง่ายๆครับ
มีอะไรที่ทำได้ง่ายกว่ายาแผนไทยครับ
นี่เลยครับเราก็ยังใช้อันนี้หาได้
เราเอาสิ่งที่หาได้ในตลาดนะคือผมไม่ให้ซื้อร้านขายยานะให้ซื้อที่ตลาดอะไรที่ตลาดมีเราค่อยดัดแปลงเพราะมันคืออาหารเนี่ยขายของอยู่ที่ตลาด
เอาสิ่งที่หาได้ ครับ ไปซื้อชะเอมมาเนี่ยแหละชะเอมอันที่หนึ่ง
นะ อาจารย์ต้องเริ่มจากชะเอม
ชะเอมนะ
ชะเอมเนี่ยมีอยู่แล้วล่ะ
ชะเอมมีอยู่แล้วแหละนะครับ
นะชะเอมเนี่ยในตลาดมีอยู่แล้ว
ชะเอมอยู่ในตลาดมีอยู่แล้วถูกต้องครับผมเทียนขาวเนี่ยก็หาได้ยี่หร่า
ยี่หร่าก็อยู่ในตลาดอยู่แล้ว
อ ยู่ในตลาดอยู่แล้วถูกต้องครับผม
เพราะว่าหอมยี่หร่ารสร้องแรงชายใดได้กินแกง
แรงอยากให้ใฝ่ฝันหา
มัสมั่นเขาใส่ เนี่ยมันมีเป็นอาหารอยู่แล้วนะแล้วหลังจากนั้นคือ
ครับผม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเนื่องจากมะขามป้อมโกฐพุงปลาแล้วก็สมอพิเภกเนี่ยเราไม่สามารถที่จะหาซื้อได้ง่ายแต่เราจะมีมะกรูดมะนาวและน้ำมะขามเปียกที่เราสามารถหาได้
หาซื้อได้ตามท้องตลาดยาก เพราะฉะนั้นก็คือเตรียมมะกรูดมะนาว
เพราะนั้น มะนาวมีมะกรูดใช้มะกรูดมีมะนาวใช้มะนาว
มีมะนาวใช้มะนาว แล้วก็
มีมะขามใช้มะขามเอามาปรุงรส
มีมะขามใช้มะขามแต่ถ้า มีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้
อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ครับผม
อย่างใดอย่างหนึ่งมะกรูดมะนาวหรือมะขาม
เดี๋ยวเรามาแต่งรส
แล้วก็ชะเอม
ชะเอมกับเทียนขาวพอแล้ว
กับยี่หร่า
ยี่หร่าหรือเทียนขาวนะครับ
เอาละฮะเตรียมให้ได้เดี๋ยวเบรกหน้าเรามาทำยาแก้ไอจากอาหารเนี่ยเราจะเอาอาหารมาทำเป็นยาแก้ไอนะฮะโดยมีส่วนประกอบก็คือชะเอมยี่หร่ามะนาวหรือมะกรูดหรือมะขามเปียกอย่างใดอย่างหนึ่งหลังจากนั้นเตรียมกระทะให้ร้อนครับแล้วก็เริ่มต้นจากการ
ครับผม ครับ ครับเอา
เอาไอ้เจ้า
เทียนขาวเนี่ยไปคั่ว
ยี่หร่าเนี่ยครับไปคั่วกระทะครับโอ้โห
แป๊บเดียว นะ
คั่วใหญ่นานนะเพราะว่าเขาจะไหม้ง่ายชิ้นเขาเล็กนะฮะ
ครับเดี๋ยวมันจะไหม้ ใช่ครับ เห็นไหมกลิ่นจะออกมันโดด
เอาละฮะ กลิ่นออกกลิ่นออกแล้วมันก็จะกระเด้ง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 
เหมือนข้าวนะครับอันนี้เหมือนข้าวผัดเหมือนเราทำข้าวผัดเลย คั่วมัน คั่วให้หอม นะครับเห็นไหมพอมันเปลี่ยนสีนะ
กระเด้งกระเด้งอาจารย์
ต้องเทียบกันเนาะเดี๋ยวจะให้เห็นเทียบปิดก่อนอันนี้คือยี่หร่าที่เราคั่วแล้ว นะอันนี้คือยังไม่คั่วเห็นไหมสีมันต่างกันอันนี้สีมันจะเขียวๆเนี่ย
เดี๋ยวนะอาจารย์
อันนี้มันจะเขียว
ด้านขวาเนี่ยคือยังไม่คั่วด้านซ้ายคือคั่วแล้ว
ๆใช่ครับผมเราเอาที่เรานี้นะเราที่คั่วนะ
นี่คือสำเร็จรูปแล้ว โอเค
โอเค
หลังจากที่เราคั่วแล้ว
หลังจาก ที่เราคั่วแล้วเราก็ต้มเตรียมต้มแล้ว
ต้มต่ออีก
ต้มต่อสิครับผม
เหนื่อยจานอีฟอีกแล้ว ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าอันเนี้ยคือเอาอาหารมาทำเป็นยาแก้ไอ
ครับผม
สำหรับคนที่เป็นโควิดนะหลังโควิดที่มีไอ
ใช้ ใช้กระทะดีกว่า
แห้งๆคันคอ แล้วก็ทรมานเหนื่อยกับการไอเหลือเกิน
ครับ
นะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ
เราก็เอาเทียนขาวเนี่ยแหละเทียนขาวมันรสร้อนแรงเนาะก็คือมันมีความเผ็ด
เทียนขาวนี่แหละ
หอม
มีร้อนมีความหอม
อืม
นะครับตัวนี้เข้าไปเราก็ ชะเอมนะ
ชะเอม
ชะเอมนี่ใช้เยอะหน่อย
ชะเอม ทำให้ชุ่มคอเนาะ
นะครับผมมันทำให้ชุ่มคอ
ก็หวาน
นะครับบำรุงปอดด้วย นะครับอันนี้เราต้มเองเนาะ
แล้วหลังจากนั้นอาจารย์จะทำอะไรต่อ
แล้วเราก็เอาน้ำใส่ครับผม
แค่นี้เหรอ
ทำอะไรยากพี่นกอันนี้ยาเราต้มกินเองนะพอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราเตรียมมะนาวปรุงรส
ฮะ
อยากแก้ไอ
อยากแก้ไอ
ทำยาแก้ไอเนี่ยทำต้มยำเนี่ยเอามาใส่น้ำต้ม
เราได้เทียนขาวใช่ไหมเอาเทียนขาวไปคั่วเสร็จปุ๊บก็เอาตัวชะเอมเนี่ยเหมือนกันเอามาต้มใส่รวมกันแล้วเติมน้ำ
อืม
ต้องต้มนานแค่ไหน
นี่ทำยาแก้ไอก็ต้มเอาเดือดเนี่ยแหละครับผมให้มัน
เอาแค่พอเดือดเหรอ
ครับผม
5 นาที
ประมาณสัก15 นาทีครับ 15 นาทีให้ยามันออกหน่อย
15 นาทีเอาอย่างนั้นเดี๋ยวเรา 15 นาทีก็3เพลงอ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันดีกว่าอาจารย์รอเดือดรอเดือดนะ
ครับผม รอเดือดได้ครับ
ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะฮะสำหรับการเอายี่หร่าคั่วมาต้มกับชะเอม
เสร็จแล้วครับ ชะเอม
นะครับ
ครับผม
แล้วก็เดือดออกมาสีชะเอมสี
สี
ยี่หร่าเริ่มออกเหลืองๆแล้วน้ำออกเหลืองๆแล้วนี้นะ
เหลืองๆ ครับผม ครับ
ก็น่าจะพอได้แล้วนะอาจารย์นะเขาเรียกว่าฤทธิ์ยาตัวยามันเริ่มออกมาแล้วนะฮะ
พอได้ นะครับ
หลังจากนั้นเราจะทำอะไรต่อครับอาจารย์
เราก็เอาน้ำของเขาแล้วก็มาปรุงรสครับผมทำเป็นยาน้ำแก้ไอกินในวันนั้นน่ะพูดง่ายๆจิบในวันนั้นเลย
ยาน้ำแก้ไอ
ยาน้ำแก้ไอชาวบ้าน
ค่ะ
พอต้มเสร็จแล้วคราวนี้เรา
เลยครับ เนี่ยจริงๆก็คือรอให้สารในชะเอมมันออกเพราะเทียนไม่เยอะอยู่แล้ว
รอทำอะไรต่อ ได้เลยอาจารย์
เอาเลยครับ
โอ้
ไม่เสียเวลาครับเอาน้ำก่อน
ย โอ้ ย โอ้ย
ผมกรองน้ำก่อนพูดง่ายๆนี้ก็คือน้ำต้มชะเอมกับเทียน
กระเทียมคั่ว
กับเทียนขาวคั่ว
ผมพูดถึงว่ายี่หร่าคั่วไฟ กับชะเอมเอามาต้ม
เอามาต้มถูกต้องครับผม
ใส่กรองใส่แก้วนะอาจารย์
กรองใส่แก้วใช่
ควรจะทำแล้วก็กินในวันนั้นเก็บไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
กินเลยใช่ครับผมก็เก็บไว้ได้นะครับ
ยาเนี่ยก็สามารถเติมน้ำแล้วก็ต้มได้ใหม่เพราะว่าจริงๆความหวานหรือสรรพคุณมันก็ยังมีอยู่อะค่ะ ใช่
นะครับ
สีก็น่ารักน่ารักนะเหมือนน้ำเก๊กฮวย
ใช่ครับทีนี้เราก็ปรุงรส
โอ้สีเปลี่ยนเลยนะเขาทำปฏิกิริยากันจนน้ำกลายเป็นสีข้นเลยนะอาจารย์
ค่ะ
จากนั้นใสๆเหลืองๆเนี่ยก
pH เปลี่ยน
ลายเป็นเหลืองขุ่น
แล้วก็
โอ้โห
เท
อันนี้คือ
น้ำผึ้งครับ
อ๋อนี่ยาเสน่ห์ ใส่เกลือนิดนึง
ใช้เกลือนิดนึง
ครับผม
คนอีกต่างหาก นี่เป็นยาแก้ไอละ
ครับผมชิมก่อน
เสร็จแล้วฮะเปรี้ยวเค็มอมหวานนิดๆผมจะใช้อันนี้ให้กับนักร้องก่อนห้องบันทึกเสียงผมว่ามันกัดเสมหะแล้วก็เรียกน้ำลาย
อ่า
เต็มปากตอนเนี้ย น้ำลายฉ่ำเลยฉ่ำคอ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็รสชาติของเขาก็คือเปรี้ยวนำแล้วลองมาก็เค็มแล้วก็มีหวานตามหน่อยๆส่วนกลิ่นน้อยมากคือมีกลิ่น
นี่ล่ะ
อ่อนๆของยี่หร่าครับน้อยมากน้อยมากๆเลยน้อยมากๆจนคิดว่าเรากิน น้ำมะนาว
น้ำมะนาว
นะฮะคือถ้าคุณเปลี่ยนจากมะนาวเป็นมะกรูดก็ได้
ได้ครับได้หมด
เป็นมะขามเปียกก็ได้
ใช่ครับ
อืม
นะฮะ
โดยหลักการก็คือมันก็คือมีชะเอม กับตัวของมีตัวของยี่หร่าเข้าไปช่วย
โหแต่ว่า
มันอาจจะมีอุ่นๆคอด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ผม ใช่ผมว่าใครอ่ะเสียงเริ่มใสขึ้นนะเห็นไหมเสียงเริ่มใสขึ้นใครที่มีปัญหาเสียงแหบแห้งผมว่า
อืม
เสียงแหบแห้ง
อันนี้สุดที่จะได้
ได้ครับได้ครับเสียงแหบแห้ง
เสียงแหบแห้ง
อืม
คันคอไอคอแห้งอ่ะคือน้ำลายจะมาเต็มไปหมดเลยนะฮะเสน่ห์ของการเอาอาหารมาเป็นยาก็คือเขาทำงานทันทีอ่ะ ไม่ต้องรอ
จริงๆถ้าเราไม่มีตัวยี่หร่านะครับเราต้มน้ำชะเอมเนี่ยต้มน้ำชะเอมอย่างเดียวเนาะเราก็ใส่ตัวของน้ำตาลกรวดสักหน่อยหรือน้ำผึ้งสักเล็กน้อยก็ทำเป็นชาจิบแก้ไอได้เช่นเดียวกัน
เอาละฮะคุณผู้ชมครับนี่คือยาแก้ไอ ที่ทำจากอาหารเราเอาอาหารมากลายเป็นยาเดี๋ยวมาทบทวนกันอีกทีว่าเขาทำอย่างไรไปฟังเพลงก่อนวันนี้เรื่องของอาหารเป็นยานะครับก็จะเป็นเรื่องของคนที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของคอ มีเสมหะไอบ่อยเสียงแหบแห้งหรือว่าไอหลังโควิด
โควิดนะ ไอหลังโควิด
อืม
นะครับ
นะครับ
คือจริงๆถ้าเป็นตำรับยาก็อเมริกาวาที
อเมริกาวาทีภาษามาแว้งได้หมดเลยพวกนี้
ได้หมดเลยนะแต่ว่าถ้าคุณไม่มีอ่ะคุณอยากทำเองไหมล่ะคุณแค่ไปดูว่าคุณไปซื้อชะเอมมา
ครับ ไปซื้อชะเอมมา
ไปซื้อยี่หร่ามาแล้วที่เหลือก็เป็นมะนาวหรือมะกรูดนะมะขามเปียกแล้วทำอย่างไรมาปรุงอย่างไรนะครับทบทวนให้อาจารย์โฉบอาจารย์อีฟช่วยครับ
เอามาปรุง โอเคครับผมอันแรกนะครับผมเราเอาตัวของชะเอมนะครับมาต้มนะครับกับตัวของยี่หร่าคั่วนะครับถ้ายี่หร่าเราหาไม่เจอไม่เป็นไรนะครับหรือไม่มีไม่เป็นไรนะครับใช้ชะเอมอย่างเดียวก็ได้นะครับเอามาต้มทำน้ำได้น้ำเสร็จปุ๊บปรุงรสด้วยหรือปรุง ความชอบด้วยน้ำมะนาวมะกรูดมะขามได้ทั้งหมดเลยนะครับ3ตัวที่มีรสเปรี้ยวนะครับหาได้อย่างอันได้อย่างอื่นหรือชอบ3อันก็ใช้3อันได้อันนี้วันนี้เราใช้เป็นตัวของมะนาวรสชาติก็จะออกดูออกเหมือนน้ำมะนาวเปรี้ยวๆออกอมหวานๆนิดๆนะครับจากตัวของชะเอมเราสามารถตัดตัวของน้ำผึ้งลงไปได้เล็กน้อยนะครับอันนี้ก็ใช้เป็นน้ำที่ดื่มจิบนะครับช่วยบรรเทาอาการ
อืม
ไอ ไม่ได้ถึงขนาดถึงเจ็บคอไอมีเสมหะแบบรุนแรงเลยยิ่งไอที่เป็นระยะลองโควิดอันนี้ใช้ได้น่าจะใช้ได้ค่อนข้างที่จะดีเพราะเนื่องจากอันที่หนึ่งมันไม่ได้เปรี้ยวจัดมันไม่ได้เขาเรียกว่าเป็นตัวที่กัดเสมหะหนักๆคือเหมือนเป็นน้ำดื่มที่เรากินได้เรื่อยๆโดยหลักการถ้าเราไม่มีอะไรเลยใช้น้ำต้มชะเอมอย่างเดียวก็ได้เราแทรกน้ำตาลกรวดเราก็ดื่มหรือจิบนะครับเป็นชาตรงนี้ก็จะช่วยเกี่ยวกับบรรเทาอาการไอได้อย่างดีเช่นเดียวกัน
นี่นะฮะนี่คือพื้นฐานนะฮะพื้นฐานที่เราสามารถทำได้เองง่ายๆก็คือชะเอมยี่หร่ามะนาวมะกรูดน้ำมะขามเปียกนะครับไม่มีอะไรอันตรายนะผมทดลองทานก็ไม่ได้รสชาติไม่ได้แย่อะไรเหมือนเรากินน้ำมะนาวมา
มะนาวมะกรูด
<laughs> ก็แค่นั้นเองแล้วก็รู้สึกว่าเสมหะในคอซึ่งผมเป็นอยู่เนี่ยมันค่อนข้างโล่งขึ้นทำให้คอไม่แห้งด้วยเพราะงั้นท่านลองทำทานดูนะฮะเพื่อสุขภาพของตัวท่านเองนะครับเอาละฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ มอบของกันก่อนนะฮะผมมีผลิตภัณฑ์น้ำดื่มเกษมราษฎร์วิตามิน and Mineral Water ครับขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านอาจารย์โฉบอาจารย์อีทฮะผลิตภัณฑ์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
LED ครับมอบให้นะฮะอาจารย์
ครับ
ใครสนใจเรื่องแพทย์แผนไทยนะฮะคุณไม่จำเป็นจะต้องมีพื้นฐานการเรียนมาก่อนถ้าคุณสนใจอยากจะเรียนเรียนแค่วันเสาร์อาทิตย์นะฮะก็คือการศึกษาระดับอะไรพื้นฐานนะ
ม.3 ก็ได้ครับ
ม .3 ก็เรียนได้แล้ว
ป.6 ก็ได้ครับเขาไม่ได้กำหนด
ป .6 ก็ได้ ขอให้คุณอ่านออกเขียนได้
เขียนได้ครับผม
นะครับคุณมาเรียนแพทย์แผนไทยกอแผนพิเศษที่จะสืบทอดให้เรานั้นคนที่ทำงานอยู่เสาร์อาทิตย์อยากจะเรียนแพทย์เพื่อดูแลสุขภาพตัวเองและคนรอบข้างแถมจบแล้วคุณยาสามารถสอบใบประกอบเป็นแพทย์แผนไทยได้ด้วยนะที่คณะแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตซึ่งอาจารย์โฉบนะฮะเป็นหัวหน้าคณะอยู่นะฮะและอาจารย์อีฟก็ดูแลอาจารย์อีกหลายท่านพร้อมที่จะดูแลให้ท่านเป็นแพทย์แผนไทยได้ให้มีความรู้เอาเป็นว่าไม่อยากเป็นหมออยากเรียนเอาความรู้ไปรักษาตัวเองแล้วก็คนรอบข้างคนที่คุณรักได้วันนี้ขอบคุณอาจารย์สองท่านนะ
ครับ ขอบคุณครับผม
ค่ะ
ขอให้ท่านผู้ชมสุขภาพดีครับพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชุมทางฮอตโชว์